คลิปนี้พี่นันจะแชร์ข้อน่ารู้ของการตั้งค่า White Balance Picture Control และระบบโฟกัสสำหรับถ่ายวิดีโอด้วยกล้อง Nikon ซี สามสิบ ให้มีความคมชัด สีสันถูกใจกันครับ สำหรับมือใหม่ที่เริ่มทำวิดีโอคอนเทนต์มักเจอปัญหาการถ่ายวิดีโอให้คมชัด และการปรับแก้ไขสีสันในวิดีโอให้ถูกใจ พี่นันมีเทคนิคที่อยากจะขอแนะนำดังนี้ครับ ในคลิปก่อนหน้าพี่นันแนะนำให้ใช้รูรับแสงที่แคบลง เช่น เอฟ สี่จุดศูนย์ หรือ เอฟ ห้าจุดหก เพื่อให้วิดีโอมีความคมชัดมากขึ้น และเพิ่มเติมในส่วนนี้ เราควรเปิดใช้ Vibration Region เป็น On นะครับ เพื่อลดการสั่นไหวของภาพวิดีโอลง แต่ฟังก์ชันนี้จะใช้ได้เฉพาะกับเลนส์ที่มี บี อาร์ นะครับ เช่น Nikon ดี เอ็กซ์ สิบหก ห้าสิบ มม สามจุดห้า หกจุดสาม ตัวนี้ครับ สอง ครับ เพื่อให้บุคคลในภาพวิดีโอมีความคมชัด เราควรกำหนดระบบโฟกัสแบบ Full Time และเลือกพื้นที่โฟกัสแบบ Auto Area People ซึ่งกล้องจะโฟกัสที่ดวงตาของคนในเฟรมแบบอัตโนมัติ หรือเราอาจจะเลือกพื้นที่ที่ต้องการโฟกัสนะครับในภาพเพิ่มเติม โดยการระบุบนหน้าจอนะครับ โดยการจิ้มไปที่หน้าจอ แอล ซี ดี นี่แหละ จะมีระบบ tracking พื้นที่หรือวัตถุนั้นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกดปุ่ม exit เพื่อจบการทำงานครับ สาม หากเราต้องการถ่ายวิดีโอหลายคลิป และต้องการให้สีวิดีโอมีความสม่ำเสมอ แนะนำให้ fix ค่า White Balance แบบ Manual นะครับ โดยการเลือก White Balance ที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพแสงในขณะนั้น เช่นนะครับ เราบันทึกวิดีโอกลางแจ้งวันฟ้าโล่ง ก็เลือก Direct Sunlight วันฟ้าครึ้ม เลือก Cloudy หรือในห้องที่มีไฟสีส้มนะครับ เราก็เลือก Incandescent นอกจากนี้เราอาจจะกำหนดค่าอุณหภูมิของสีเป็นเคลวิน เพื่อเฉพาะเจาะจงมากขึ้น สี่ หากไม่อยากเสียเวลาปรับแต่งสีสันวิดีโอในภายหลัง หรือกรณีที่เรานำกล้อง Nikon ซี สามสิบ มาไลฟ์นะครับ และอยากได้ภาพวิดีโอที่สีสวยทันใจ เทคนิคง่ายมากเลยก็คือลองปรับใช้ Picture Control ที่ Nikon ได้เตรียมเอาไว้ให้ ซึ่งเตรียมไว้อย่างจุใจเลยครับในกล้อง Nikon ซี สามสิบ เช่น Dream Pop Melancholic และ Toy แถมเรายังสามารถปรับแต่งรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เช่นความสด คอนทราสต์ ได้แบบเน้นๆ ตามต้องการ ภาพคมชัดสีสันถูกใจที่เหลือเราก็ใช้เวลาอย่างเต็มที่กับกล้อง Nikon ซี สามสิบ นะครับ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของเรา และส่งต่อแรงบันดาลใจให้กันและกันอย่างต่อเนื่องครับ